ใครอยากเติม game pass แบบสุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits สนามรบที่แข็งแกร่ง หรือ map อื่นๆ เพียงแค่กรอกชื่อในเกมก็เติมได้เลย ง่ายสุดๆ สาย Grow a Garden ก็ห้ามพลาด มีทั้งสัตว์เลี้ยงและไก่เพาะเมล็ด และพิเศษสุดๆ กับไก่ตันจากหลาย map แถมรับประกันกุญแจให้อีกด้วย ลองใช้บริการได้ที่ร้าน Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิป ครบจบเรื่อง Roblox ต้องร้านนี้เท่านั้นเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ map Blox Fruits นะครับไม่ได้กลับมาเล่น map นี้นานมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าผมไม่รู้ว่าจะกลับมาเล่นอะไรนะ แต่ว่าในตอนนี้ครับเขาได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอัปเดตเมื่อวานเลยนะตอนหกโมงเย็นนะครับซึ่งอัปเดตนี้ก็ได้เพิ่มริมูรุนะครับ Yogiri แล้วก็อันนี้คือตัวอะไรมาครับเพื่อความชัวร์นะฮะ
Shale.
เชลแปลภาษาไทยเป็นสเกลได้ไงวะเนี่ยเอาง่ายเลยครับมันก็คือไอ้ตัวนี้นะครับหรือว่า game pass ที่ผมสงสัยนะครับตั้งนานแล้วว่ามันคืออะไรนะครับนี่เลยอันนี้เลยนะครับราคาก็อยู่ที่ พันห้าร้อย Robux นะครับแล้วก็ Yogiri ราคา พันห้าร้อย Robux ริมูรุนะครับ สองพัน Robux ซึ่งเห็นหลายๆคนนะครับเขาบอกว่าริมูรุเนี่ยทำง่ายมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะฮะผมก็เลยยังไม่ได้เติมมานะสิ่งที่ผมเติมมานะครับก็คือสองตัวนี้นะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากทำเองนะครับสามารถไปกดได้ที่ร้าน Bubble Shop เลยนะครับทักไปที่เพจแล้วก็ให้ร้านกดให้นะครับเป็นอีกตัวนึงนะครับที่ใช้เพชรในการทำนะครับปกติเนี่ยจะใช้เงินนะฮะซึ่งในเกมเนี่ยมีประมาณสองตัวถึงสามตัวเองมั้งนะครับที่ใช้เพชรในการ craft ก็จะมีซิดเบต้าอาร์นอตแล้วก็ตัวนี้ว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าเพชรสำหรับพวกเราคงไม่ใช่ปัญหาหรอกนะฮะโอเคผมก็จะมารีวิวทั้งสองตัวเลยนะครับซึ่งมันคือ special เหมือนกันนะก็เลยไม่สามารถเอามาพร้อมกันได้นะครับต้องไปเปลี่ยนทีละอันทีละอันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะลองใช้ Yogiri นะครับไปลงดันด้วยนะฮะไปลงดันไททันไม่รู้ว่าออกไปหรือยังนะครับน่าจะยังใช่ปะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวผมจะลองเอา Yogiri เนี่ยไปลงดันไททันดูนะครับเนื่องจากมันมี skill ที่สามารถ one shot ได้ผมไม่แน่ใจว่า one shot หรือเปล่าแต่มันคือ skill สั่งตายนะครับผมไปดู spoil มาละคลิปนี้ฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเรานะฮะไปเริ่มกันเลยผมอัพอะไรไว้เนี่ยแป๊บนึงนะครับดูก่อนโอ้โหไม่ได้อัพ special ด้วยแป๊บนึงนะขอรีก่อนนะครับมาลองดู skill แรกเลยครับ ฮะคืออะไรวะแป๊บนึงนะฮะมันคือพลังอะไรวะมันดูไม่ทันนะครับมันเร็วมากเลยปาออกไปแล้วก็ระเบิดนะครับประมาณนี้เลย ไอตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวละครจากบูอาไคนะครับเกมของเราชายชาตรีทั้งหลายนะครับเดี๋ยวลองปาออกไปแบบไม่โดนศัตรูดิ อ๋อจะเป็นคลื่นออกไปเฉยๆนะครับแบบนี้อ๋อเป็นสี่เหลี่ยมออกไปน่าจะเป็นกาชาวะโอเคมาต่อไปครับ skill X นี่คืออะไร มันคืออ๋อมันคือการขี่นะครับแล้วก็ทำ damage ด้วยนะฮะระหว่างที่บินนะฮะโอ้รีนานนะเนี่ยทำไปเล่นไปโอเคลองใหม่ครับผม skill X นี่ครับบินไปเลยโอ้รียี่สิบกว่าวิอะ รีนานมาก skill C คืออะไรเอ้ยกาชากาชาจริงด้วยนี่ครับ ใช่ปะต่อไปครับ skill V ฮะ เอาเกลือเอาเกลือเกลือประมาณนี้ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นกาชานะครับผมคิดว่าน่าจะใช่นะถ้าผิดยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับโอเค V อีกรอบ ชึบ เกลือไปซะ อืมหมดตูดแล้วก็ต่อไปครับ skill F นี่คือ skill ที่ผมบอกได้เลยว่าอย่างว่ามากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยกดเลยครับ
古辺ゆらゆら。
おい、クソ野郎。先に行く。
นี่เลยครับไอตัวนี้คือตัวอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะครับโอ้ยกระพริบตาได้ด้วยแล้วแม่งน่ากลัวมากเลยอ่ะมันเหมือนตัวแท้งอ่ะในในเกม Left four Dead อ่ะไม่รู้ว่าหลายๆคนเคยเล่นหรือเปล่านะครับมันจะเป็นซอมบี้กลายพันธุ์นะฮะมันชื่อแท้งอ่ะที่มันจะปาหินได้แม่งโคตรเหมือนอ่ะดูดิ นี่ครับ skill Z โว้แรงนะถ้าไปเล่นไปเปิดเลย โอ้ได้ของประมาณนี้ครับแล้วก็สามารถ เอ็ม วัน ได้นะฮะ นี่เลย มาดิ มาดิ อุ้ยแรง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 ดูดิแม่งแรงเว้ยโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงเลยลอง skill Z ใหม่ บึ้มนี่เลยแล้วก็รีไวด้วยนี่ครับ รีสองวิ นี่ครับผมสองวินาทีโอ้โหอย่างไว oh my god แล้วโคตรแรงต่อไป skill X เอาไปการทุบพื้นครับ นี่แบบนี้เลยบึ้มโอ้อย่างแรงอ่ะต่อไป skill C ครับ นี่ครับเป็นการปาหินโอ้ one shot เลยเหรอมันสามารถโยนใส่มอนแล้วมอนตายทีเดียวเลยอ่ะ เอาเอาเอา shutdown เอามาครับกลับมาใหม่นะฮะเมื่อกี้เซิร์ฟ shutdown นะครับน่าจะแก้ bug โอเคเรายังดูไม่จบนะครับ อัญเชิญสมบัติเทวะ นี่แม่งโคตรเท่อะ
おい、クソ野郎。
แต่น่ากลัวชิบหาย
先に行く。
บึ้ม รู้สึกว่าแอนิเมชันแม่งจะไม่ตรงนะครับแอนิเมชันจะไม่ตรงกับเสียงโอ้ยแม่งน่ากลัวว่ะโอเคเดี๋ยวลองใหม่นะครับ skill C เมื่อกี้โยนหินนะครับคือแม่งท่าเดียวกันกับไอตัวแท้งเลยอะท่าเดียวกันเลยเว้ยดูดิ บึ้มแล้วรีโคตรไว รีแค่ห้าวินะครับเดี๋ยวเรา skill V นะครับ นี่ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เลย ไลครูสบีดีม นี่โอ้เดี๋ยว หุยทำไมมันแรงแปลกๆวะแป๊บนึงนะฮะ โอ้ยเดี๋ยว ตอนแรกมันไม่แรงขนาดนี้ด้วยว่ะเอ้ยอะไรวะ เอ้ยนี่ไงรู้สึกว่ามันจะแรงขึ้นนะครับเอ้าตอนที่เซิร์ฟยังไม่ shutdown เนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนี้ด้วยโดน buff เปล่าวะดูดิ โอ้โหแม่งโคตรแรงอ่ะ นี่หมุนเลย นี่เลยนี่เลยโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูโยจิริบ้างดีกว่านะครับวิธีการไปทำนะครับหรือว่าไปเปลี่ยนเนี่ยนี่เลยด้านหลังนี้นะฮะด้านหลังเกาะ island event นะครับเปลี่ยนไม่ได้ครับอยู่ในโหมดใช้อะไรทำบ้างเนี่ยโยจิริ of magic ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่เดี๋ยวนะแล้วก็บัตรอัปเดต and ตังอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะขอเปลี่ยนหน่อยนะครับผมได้มาแล้วครับโยจิริเริ่มจาก skill Z เลยครับผม นี่ไงอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไรอ่ะ สั่งตาบอดเหรอน่าจะใช่นะครับสั่งตาบอดแล้วก็ทำ damage นะครับผมมันตาบอดจริงปะเนี่ยทำไมมันยังวิ่งมาหาผมได้วะ นี่ไงดูดิโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วเกือบตายเกือบตายมาครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาลอง skill X กันนะครับผมกดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อทำให้ขาหักเหรอเอา wheelchair ขึ้นเลย Damage ไม่ได้แรงนะฮะ damage น้อยมาก damage โคตรเบาเลย แต่ใช้กับคนน่าจะดีนะครับ ต่อไป skill C ครับผม นี่คืออะไรอ่ะ เป็นการ buff หรอหรือไง ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ skill C นี่ครับ ต่อไปครับผม skill V อ่า นี่เป็นการสั่งตายนะครับ หัวใจวายตาย โอ้ one shot ได้เลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่า one shot จริงหรือเปล่า นี่ครับ แอล อี ด้วยนะ ต่อไปครับผม skill F
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，
อันนี้คืออะไร ร้านขายข้าวมันไก่เหรอ
在香港这座城市的设置。
เอ้ยร้านข้าวมันไก่
主演。
อ้าว มืดเลย ฮะ <laughs> What คืออะไรอ่ะ เอ้า แล้วมันไม่ตายด้วยนะ มันไม่ใช่ skill one shot หรอกเหรอ ไอ้ skill เมื่อกี้ Yogiri มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจว่ะ ผมไม่เคยดูนะครับ นี่เลย ประมาณนี้ แม่งคลิปนี้มีแต่คำถามอ่ะนะฮะ ว่ามันคืออะไรอ่ะ โอเค ก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปลงดันไททันดูนะครับว่ามันจะสามารถลงได้หรือเปล่านะครับ Off Tower โอเค นี่ครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวผมกดออกเลยนะครับ เมื่อกี้ผมออกเกมเข้าใหม่มานะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ดึงผมเข้าดันนะครับ แล้วมันก็ขึ้น shutdown รอบที่สามนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ ได้ไหมโอ้ มาแล้ว โอเค นึกว่าจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลอง Yogiri นะครับ ถ้าไม่สามารถทำอะไรไททันได้เนี่ย เราก็จะออกเลยนะครับ อ่า ลองเลย โอเคครับ อุ้ยได้ได้เหรอ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขาหัก ไม่ใช่แบบนี้ดิ ขาหักแล้วสไลด์นี่คืออะไร วอตลองใหม่ดิเพื่อความชัวร์ นี่ครับใช้ไม่ได้นะ skill V แต่ skill อื่นได้อยู่นะครับทำไมวะโถเอ้ย ปาดไปเลย เดี๋ยวลองใช้ F กับมันดูนะครับ ได้ปะ F ก็ไม่ได้นะฮะ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละหนึ่งครั้งนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติม game pass นะครับ ก็สามารถไปใช้บริการได้ที่ร้าน Bubble Shop เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครใจดีเนี่ยก็บอกว่ามาจากผมด้วยแล้วกันนะครับ มาจากพี่ nooper อะไรอย่างนี้นะครับเขาจะได้จ้างผมต่อนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราได้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม